สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกิ่งตอนมาจำหน่ายนะครับ ก็ เนี่ยครับเป็นกิ่งไซส์ใหญ่เลยนะครับ กิ่งไซส์ประมาณเมตรเศษเลยนะครับนี่ก็สามารถจะ เอาไปปลูกได้เลยนะครับไซส์ใหญ่แบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ตอนมาจากกิ่งตอนที่ต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นที่สูงๆเป็นกิ่งกระโดนแล้วก็ตอนลงมานะครับ เป็นได้ไซส์ใหญ่แล้วก็รากเต็มๆนะครับ ก็ถ้าเกิดฝนดีๆก็สามารถจะพร้อมปลูกได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ไม่มีฝนหรือว่าฝนทิ้งช่วงในช่วงนี้ก็เอาไปชำไว้ก่อนสักเดือนหนึ่งพอฝนมาแล้วค่อยปลูกนะครับ กิ่งตอนไซส์นี้ก็จำหน่ายที่ไซส์กิ่งละ20 บาท นะครับไซส์ใหญ่เลย แต่ว่าก็จะมีค่าส่งตามจริงนะครับ ค่าส่งนี้ก็จะอยู่ประมาณ100กว่าบาท200เพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ค่ากล่องค่าส่งนี่ก็จะแพงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าลูกค้านะครับไม่อยากได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็นะครับสามารถจะตัดได้นะครับ ตัดเลยสัก50 เซนก็จะประหยัดค่าส่งไปได้ แต่ว่าต้นก็จะคอยให้สูงไปอีกก็จะเสียเวลาไปเนาะนะครับ นี่ก็ปลูกแล้วก็ต้นใหญ่เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาก็จ่ายค่าส่งอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถจะได้ไซส์ใหญ่ไปเลยเนาะ นะครับ วันนี้ก็มีมาฝากไว้เท่านี้นะเรื่องของกิ่งตอนนะครับ ยังไงก็สามารถจะสั่งจองได้นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าจะติดต่อผ่านเพจ101 PHOTO FARM หรือติดต่อผ่านเพจเชษฐาสีทองก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็อย่าลืมปลูกฝรั่งกันนะครับ สวัสดีครับ